สิบเอ็ด พลังผลปีศาจที่โหดลำดับต้นๆในเรื่องวันพีชจะมีพลังผลปีศาจไหนบ้างจะมีพลังผลปีศาจที่คุณชื่นชอบหรือไม่เน้นนะครับว่าเป็นฝ่ายผู้หญิงถ้าอย่างนั้นไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับสิบเอ็ด พลังผลปีศาจฝั่งผู้หญิงนะครับที่โหดลำดับต้นๆในเรื่องวันพีชจะมีพลังผลปีศาจไหนบ้างจะมีพลังผลปีศาจที่คุณชื่นชอบหรือไม่เพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่ามีพลังผลปีศาจไหนและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยเริ่มต้นที่พลังผลปีศาจแรกอย่างผลโฮโลโฮโลผลว่างเปล่าของเพโรนาอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชก็ว่าได้เลยนะเพราะว่าความสามารถนั้นถ้ามองตามตรงแล้วนะครับก็แอบขี้โกงเหมือนกันนะโดยความสามารถหลักๆนั้นสามารถควบคุมวิญญาณเป็นพลังในการควบคุมสิ่งที่ไร้ตัวตนนะครับทำให้เป็นรูปเป็นร่างในการโจมตีเข้าใส่และความพิเศษใส่ไข่เลยก็คือนะครับมันจะมีท่านะครับที่ทำให้ทำลายจิตใจนะครับของศัตรูทำให้ศัตรูนั้นรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็อยากตายสุดๆเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นพลังที่มันขี้โกงมากๆแต่ก็ไม่สามารถใช้นะครับพลังนี้เนี่ยกับก๊อตอูซบได้นะครับเพราะว่าอูซบนั้นเป็นคนที่ว่างเปล่าอยู่แล้วไม่ได้มีกำลังจงกำลังใจอะไรอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมความสามารถพลังผลปีศาจนี้ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพลังผลปีศาจที่โคตระโคตรขี้โกงเลยนะครับสู้กับคนคนหนึ่งที่หมดกำลังใจในการต่อสู้โอกาสที่คุณนั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะมันก็สูงตามไปด้วยมาต่อที่พลังผลปีศาจที่สองนะครับสำหรับพลังผลหิมะหรือว่าพลังผลปีศาจสายโรเกียของโมเน่ถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับรับประกันได้เลยแหละครับว่าก็จะเทพกว่าปกตินะครับเพราะแน่นอนนะครับคนนี้สามารถต่อกรกับผู้ใช้นะครับพลังผลปีศาจสายโรเกียได้นั้นจะต้องมีฮาคิเท่านั้นนะครับเลยทำให้พลังผลปีศาจสายโรเกียนั้นก็จะแอบขี้โกงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยด้วยผลปีศาจของโมเน่นั้นก็คือเป็นการสร้างหิมะขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะมีความหลากหลายด้านการโจมตีสร้างเป็นอาวุธหิมะก็ได้นะครับสร้างบรรยากาศให้หนาวเหน็บในการต่อสู้กับศัตรูนะครับเพื่อนะครับกุมความได้เปรียบหรือเป็นพายุหิมะในการโจมตีก็ได้นะครับจึงทำให้พลังผลปีศาจนี้ก็นับได้ว่าเป็นพลังผลปีศาจหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างหลากหลายในการต่อสู้หากอยู่กับคนนะครับที่มันเก่งกว่าโมเน่อันนี้ต้องพูดตรงๆนะมันนะครับจะมีประโยชน์มากกว่านี้แต่ท้ายที่สุดนะครับถ้าเทียบละกันกับพลังผลปีศาจหลายๆผลนะครับก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจสายโรเกียที่อยู่กับผู้หญิงนะครับแล้วก็โหดมากๆเลยแล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่สามนะครับสำหรับพลังผลปีศาจของจิวเวลรี่บอนนี่ถึงแม้ปัจจุบันนี้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่ออย่างชัดเจนนะครับแต่พลังผลปีศาจของจิวเวลรี่บอนนี่นั้นเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่โคตระโคตรขี้โกงสุดๆเลยเป็นเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มและลดอายุนะครับของผู้ใช้หรือศัตรูได้คือเอาง่ายๆนะครับอยากจะเด็กก็ได้อยากจะแก่ก็ได้นะครับทั้งตนเองและก็ศัตรูและก็ล่าสุดมีการเปิดเผยนะครับสามารถเพิ่มและลดอายุของสิ่งของได้ด้วย มันยิ่งขี้โกงไปอีกนะครับอย่างเช่นอยากจะปลดล็อกประตูอย่างนี้นะครับก็ทำให้กุญแจนั้นเนี่ยก็คือเก่าแก่นะครับเพิ่มอายุกุญแจไปเลยเพื่อให้มันพังหรือเอาง่ายๆนะครับ adapt ในการต่อสู้กับศัตรูยังได้เลยนะครับจับอาวุธของศัตรูสิทำให้อาวุธของศัตรูนั้นโคตรละโคตรแก่แก่ไปเลยนะครับและทำให้อาวุธของเขานั้นพังนะครับมันจึงเป็นความขี้โกงสุดๆเลยสำหรับความสามารถพลังผลปีศาจนี้นะครับก็คือถ้าเจอกับคนที่ไม่ได้มีฮาคิที่มันเชี่ยวๆแล้วก็ชำนาญนะครับมันก็ยากมากๆเลยนะกับการต่อกรนะครับกับคนที่ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจนี้ของจิวเวลรี่บอนนี่แล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่สี่สำหรับผลวาสุวาสุหรือว่าผลซักล้างของพลเรือโทซึรุอีกหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่ออกแนวมีคอนเซปต์นะครับที่โคตรดีเลยผมชอบมากเลยนะสำหรับความสามารถพลังผลปีศาจนี้คือถ้าแบบว่าโจรสลัดเองเนี่ยชั่วร้ายมากๆใช่ไหมก็จะมาซักชะล้างจิตใจซะนะครับเรียกได้ว่าแบบนี้ก็ได้หรือนะครับเป็นคอนเซปต์พลังผลปีศาจที่แปลกแต่ว่าโคตรมีไอเดียเลยของอาจารย์โอดาจึงทำให้พลเรือโทซึรุนะครับที่ว่าเก่งว่าแกร่งอยู่แล้วเมื่อมีพลังผลปีศาจนี้ไปก็จับเหล่าบรรดาโจรสลัดชั่วช้าสามัญนะครับมาชำระจิตใจซะนะครับให้กลายเป็นคนดีเป็นหนึ่งความสามารถผลปีศาจแล้วกันนะครับที่โคตรโหดเลยนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งได้นะครับเพียงแค่ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจนะครับที่มีคอนเซปต์โคตรดีแบบนี้แล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่ห้านะครับสำหรับพลังผลโคบุโคบุนะครับของเบโลเบตตี้ความสามารถพลังผลปีศาจที่สามารถดึงพละกำลังแฝงหรือนะครับสร้างกำลังใจนะครับให้กับพวกพ้องที่อยู่รอบตัวได้อีกหนึ่งพลังผลปีศาจที่หลายคนนั้นอาจจะมองข้ามไปนะครับเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าสายโจมตีแบบเพียวๆใช่ไหมแต่มันเป็นการปลุกปั่นกำลังใจนะครับให้คนเนี่ยจากประชาชนธรรมดาที่ไม่ได้มีเรี่ยวแรงอะไรกลับกลายเป็นบุคคลนะครับที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้แต่จริงๆแล้วเป็นความสามารถที่โหดมากๆเลยคิดดูแล้วกันว่านะครับมันสามารถเพิ่มพละกำลังนะครับคนปกติเพิ่มกำลังใจให้คนนั้นนะครับแข็งแกร่งขึ้นได้จึงทำให้มันเหมาะมากๆเลยแบบว่าเป็นคนไปคุมสงครามเลยอย่างเงี้ยแบบว่าสงครามใหญ่ๆใช่ไหมก็คุมคนไปเลยและแน่นอนนะครับเมื่อคนนั้นมีกำลังใจในการต่อสู้มากยิ่งขึ้นก็ยิ่งสร้างความได้เปรียบจึงทำให้ความสามารถพลังผลปีศาจนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับกับการเป็นทีมในการต่อสู้ยิ่งกำลังใจเยอะมากแค่ไหนนะครับความแข็งแกร่งก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นมากแค่นั้นแล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่หกนะครับสำหรับผลฮานะฮานะนะครับของนิโคโรบินนะครับอีกหนึ่งพลังผลปีศาจที่เชื่อว่าแฟนคลับวันพีซนั้นก็คุ้นเคยและก็คุ้นชินกันดีนะครับโดยมันนั้นสามารถงอกและก็แตกส่วนต่างๆของร่างกายได้เหมือนดอกไม้นะครับก็เป็นหนึ่งพลังผลปีศาจเลยที่หลากหลายและการหมดจะเป็นเป็นสาย support สายโจมตีหรือสายตั้งรับสามารถทำได้หมดคือเอาจริงๆนะพลังผลปีศาจนี้เนี่ยเอาความสามารถหลักๆเนี่ยผมว่ามันขี้โกงมากๆเลยแต่ด้วยความที่ว่าก็เข้าใจได้อาจารย์โอดานั้นไม่ต้องการให้คนของกลุ่มหมวกฟางนั้นดูโหดเกินไปนะครับอย่างโรบินก็เลยเห็นว่ามันจะมีบางส่วนและการถูก nerf ไปนะครับพลังผลปีศาจนี้นะครับแต่ถ้านับตามหลักความเป็นจริงแล้วพลังผลปีศาจนี้โคตรขี้โกงแน่นอนนะครับความสามารถโคตรแข็งแกร่งสามารถแบบลอบเข้าไปและหักคอศัตรูได้เลยด้วยซ้ำนะครับด้วยความสามารถที่มีพลังผลปีศาจนี้แล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่เจ็ดสำหรับผลอินุอินุนะครับโมเดลจิ้งจอกเก้าหางนะครับของแคทเธอรีนาเดวอนนะครับอีกหนึ่งพลังผลปีศาจพันสัตว์มายา โดยพลังผลปีศาจนี้นะครับเป็นพลังผลปีศาจเนี่ยที่เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจสายก๊อปปี้ที่เนียนที่สุดพลังผลปีศาจนี้เนียนสุดของจริงนะครับเพราะว่านอกจากก๊อปปี้นะครับรูปลักษณ์หน้าตาของศัตรูได้แบบเป๊ะแล้วเสื้อผ้าแล้วนะครับเสียงก็ยังเป๊ะอีกคือแน่นอนนะครับสามารถก๊อปปี้ศัตรูนะครับได้ทุกกระบวนนิ้วเลยนะครับเป็นความสามารถที่ขี้โกงมากๆเลยเพราะคุณนั้นนะครับลอบเร้นเข้าไปเลยครับหรือไปสืบหาข้อมูลหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่โกงๆได้ทั้งหมดจึงนับได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจละกันนะครับที่ควรค่านะถ้าลูกทีมคุณมีเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่โหดมากๆในการทำภารกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านเลวแล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่ แปดสำหรับผลชิโบชิโบของชาลอตสมูทตี้นะครับผลคั้นน้ำนั่นเองโดยเธอนั้นสามารถคั้นน้ำนะครับจากศัตรูได้นะครับแม่พูดแบบนี้เนี่ยมันดูสยิวใช่ไหมแต่ว่ามันคั้นน้ำได้จริงๆนะโดยการจับศัตรูมาแล้วก็บิดนะครับให้แบบน้ำออกจากร่างกายซึ่งเป็นความสามารถที่โหดมากๆเลยนะครับยังเอาน้ำนั้นมากินได้อีกนะเออมันเป็นความโหดแบบแปลกๆนะครับแต่ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพลังผลปีศาจสุดโหดเลยนะครับของชาลอตสมูทตี้นะครับถึงแม้ปัจจุบันนี้เราแทบไม่ได้เห็นบทบาทของเจ๊แกเลยนะครับในฐานะสามแม่ทัพขนมหวานของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมก็หวังว่าและการอนาคตนั้นอาจจะมีบทบาทก็ได้ใครจะไปรู้แล้วก็มาที่พลังผลปีศาจที่เก้านะครับสำหรับพลังผลปีศาจของยามาโตะอย่างผลอินุอินุสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลโอโกจิโนะมากามินะครับหรือเทพหมาป่าผู้พิทักษ์วาโนะอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีซนะครับที่เป็นพลังผลปีศาจพันสัตว์มายาเนาะซึ่งแน่นอนนะครับโดยยามาโตะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์นะครับจึงทำให้จะมีความสามารถการโจมตีที่ทรงพลังสามารถนะครับต่อกรนะครับกับไคโดผู้เป็นพ่อได้อย่างดีเลยกับการใช้พลังผลปีศาจนี้โดยท่าหลักๆที่เราได้เห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นท่าพวกใช้น้ำคงน้ำแข็งนะครับในการโจมตีในการตั้งรับอีกทั้งนะครับยังเพิ่มพละกำลังให้กับยามาโตะอย่างมหาศาลนะครับด้วยความที่เป็นพลังผลปีศาจพันสัตว์มายาสายโซออนนะครับจึงไม่แปลกเลยถ้าพลังผลปีศาจนี้จะเป็นหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชพอเราเห็นนะครับว่ายามาโตะนั้นใช้ได้นะครับแบบโคตรเทพเลยล่ะแล้วก็มาต่อที่พลังผลปีศาจที่สิบนะครับอย่างผลเมโรเมโรนะครับหรือว่าผลลุ่มหลงนั่นเองนะครับโดยผู้ใช้นั้นก็เป็นโบอาแฮนค็อกนะครับโดยพลังผลปีศาจนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจที่ค่อนข้างขี้โกงเลยนะยิ่งคุณสวยแล้วแล้วก็นะครับยิ่งเพิ่มความขี้โกงไปอีกนะครับเพราะจะทำให้ผู้ที่หลงไหลนั้นกลายเป็นหินนะครับเมื่อมีจิตใจหวั่นไหวนะครับต่อคนคนนั้นนะครับความโหดของพลังผลปีศาจนี้ก็คิดดูแล้วกันว่าหนวดดำนั้นยังต้องมาแย่งชิงเลยนะครับมันไม่แปลกใจเลยกับการที่พลังผลปีศาจนี้อยู่กับคนนะครับที่สวยระดับโลกนะครับอย่างแฮนค็อกนะครับมันยิ่งเป็นพลังผลปีศาจที่น่ากลัวลำดับต้นๆในเรื่องวันพีชเลยล่ะแล้วก็มาที่พลังผลปีศาจที่สิบเอ็ดผลสุดท้ายนะครับอย่างผลโซรุโซรุหรือว่าผลวิญญาณนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสุดยอดพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชโดยผู้ครอบครองนั้นก็คือบิ๊กมัมนะครับที่สามารถจัดการตัดแต่งยกย้ายวิญญาณของสิ่งมีชีวิตได้หรือการสร้างโฮมมี่นี่แหละในการสร้างโฮมมี่นะครับในการใช้โจมตีศัตรูนะครับหรือใช้เป็นอาวุธหรือแม้กระทั่งนะครับดึงอายุขัยของศัตรูนะครับในการมาใส่โฮมมี่นะครับเป็นหนึ่งความสามารถพลังผลปีศาจ ที่โคตรจะโหดแล้วก็ขี้โกงสุดๆในเรื่องวันพีซนะครับเพราะว่าเหมือนกับคุณมี summon นี่แหละในการ summon สิ่งนู้นสิ่งนี้ได้นะครับด้วยความขี้โกงของพลังผลปีศาจก็ทั้งหมดนี้เป็น สิบเอ็ด พลังผลปีศาจฝั่งผู้หญิงนะครับที่โหดลำดับต้นๆในเรื่องวันพีซนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีบางพลังผลปีศาจที่บางคนนั้นอาจจะมองว่าเฮ้ยโหดกว่าครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ามีพลังผลปีศาจไหนบ้างที่แต่ละคนคิดว่าโหดนะฮะในเรื่องวันพีชก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ